สวัสดีค่ะ วันจากลา ต้องไปทำหน้าที่ฝึกงานให้จบจ้า
ยิ้ม
ร้องไห้เฉยเลย ปลายทางชลบุรียาวๆไปจ้า หายร้องแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง สาวๆเมืองอุบลไปลงชลจ้า ยิ้มได้แล้วค่ะ
เอามาเห็นเขา
สู้ๆ และแล้วก็ถึงหอพักจ้า บรรยากาศน่าอยู่ชมนกชมไม้ไปจ้า เดี๋ยวมีคลิปมาฝากไปดูกัน
คิดถึงรู้ไหมคนด
คิดฮีอดอีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้ คิดฮอดอี
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย